ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ชมทางบ้าน พี่น้องทางบ้านนะครับ มีโอกาสได้ มาร่วมงานแห่เทียนพรรษาของเมืองอุบลราชธานี ไม่มีจังหวัดไหนที่จะได้รับความร่วมมือในการทำเทียนพรรษายิ่งใหญ่เหมือนกับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ชุมชนแต่ละชุมชนนั้นมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความร่วมไม้ร่วมมือในการทำเทียน วัตถุประสงค์สำคัญนั้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ประเพณีนี้สืบต่อยอดกันมานะครับ เป็นการสร้างความสามัคคีในชุมชนด้วยศรัทธาต่างๆที่ชุมชนแต่ละชุมชนของเรามีมีต่อพุทธศาสนานะครับ เราจะเห็นนะครับทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งเด็กจะช่วยกันตลอดเวลา แล้วก็ทั้งครูบาอาจารย์นะครับ ทั้งช่างศิลป์ต่างๆ รวมทั้ง ชุมชนชาวบ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะอยู่ช่วยกันทำงานตรงนี้ นี่คือชุมชนของเขา เขาจะมีส่วนร่วมในการส่งเสริมพุทธศาสนาในการสืบสานประเพณีของเรานะครับ ก็ขอถือโอกาสนี้เชิญชวนทุกท่านนะครับ มีโอกาสได้มาชมเถอะครับ ท่านจะไม่เห็นปรากฏการณ์ที่ไหนยิ่งใหญ่เหมือนกับจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับ ขอบคุณครับ